Spy Family ฉันมีตัวตนที่ไม่สามารถแสดงให้ใครเห็นได้ ในยุคที่ประเทศต่างๆทั่วโลกทำสงครามข้อมูลอันดุเดือดใต้ผิวน้ำ ตะวันออก ออสตาเนีย และตะวันตก เวสเทอริส อยู่ในสงครามเย็นมานานกว่าสิบปี ภารกิจลับสุดยอดถูกกำหนดขึ้นเพื่อตรวจสอบการเคลื่อนไหวของโดโนแวน เดสมอนด์ประธานพรรคสหภาพแห่งชาติในประเทศตะวันออกซึ่งเป็นบุคคลอันตรายที่คุกคามสันติภาพตะวันออกตะวันตกชื่อของมันคือ Operation O Strike เนื้อหาคือ สร้างครอบครัวภายในหนึ่งสัปดาห์และแทร็กซึมการรวมตัวทางสังคมของโรงเรียนอันทรงเกียรติที่ลูกชายของเดสมอนด์เข้าร่วม น้อยกว่าทไวไลท์มากกว่าตัดสินใจสร้างครอบครัวด้วยการแต่งตัวเป็นจิตแพทย์ลอย ฟอร์เจอร์อย่างไรก็ตามลูกสาวของอัญญาที่เขาพบคือพลังเหนือธรรมชาติที่สามารถอ่านใจได้ และยอภรรยาของเขาเป็นนักฆ่า โดยการจับคู่ความสนใจของคนสามคนจะอยู่ด้วยกันโดยซ่อนตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาไว้ สันติภาพของโลกได้รับความไว้วางใจให้กับครอบครัวของเหตุการณ์